สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ข่าวแรกก็ไปดูกันที่ราคาน้ำมัน WTI กันนะก็ปรับตัวลงในช่วงเช้าวันนี้นะครับ หลังจากที่รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านนะครับ ส่งสัญญาณว่า อิสราเอลนะครับและกลุ่มฮามาสมีแนวโน้มที่จะยอมปล่อยตัวประกันผ่านทางการเจรจาทางการทูตนะก็ทำให้ราคาน้ำมันนะครับย่อตัวลงมานิดนึงแล้วนะแล้วก็ในทางเทคนิคนะครับ ราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะลงมาถึงบริเวณ 74.99 นะ แต่ถ้าไม่หลุด 74.44 นะ ตรงเนี้ยนะครับเป็นจุดที่เราสามารถที่จะเข้าออเดอร์ฝั่ง buy ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยนะครับไม่หลุดต่ำกว่านี้นะ ก็จะขึ้นไปทำ high ใหม่บริเวณ 78.81 นะครับ ซึ่งโซนเนี้ยเป็นโซน supply เดิมที่ราคาเคยทำไว้ถึง 2 ครั้งแล้วก่อนหน้านี้นะ แล้วถ้าเกิดว่าครั้งนี้ยังไม่ผ่านอีกนะ ราคาอาจจะย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาแล้วผ่านไปเลยนะ ผ่านมาสักบริเวณ 81.8 นะราวๆนี้นะ อาจจะย่อตัวใหม่แล้วก็ดีดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะ บริเวณนี้นะครับ ส่วนทองคำนะครับ วันนี้ใน time frame 4 ชั่วโมง เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคา อยู่บริเวณแนวรับของ trend line แล้วนะ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยลงมาปิดแท่งเต็มๆนะ ต่ำกว่าบริเวณ low ก่อนหน้านี้บริเวณ 2015 เนี่ยนะฮะ ก็มีโอกาสที่ราคาจะลงต่อได้เหมือนกันนะครับ มันจะมาทรงประมาณนี้เลยนะ ก็คือเด้ง ขึ้นมานะครับทดสอบบริเวณ trend line เดิมนะ แล้วก็หลุดลงนั่นเองนะ ถ้าเกิดว่ามาทรงนี้นะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่า ราคาหลุดลงมาจริงๆนะ บริเวณที่เขาจะลงมาก็คือแนว demand เดิมช่วงประมาณ 1983 นะ จนถึงประมาณ 1975 นะ ราวๆนี้นะ ซึ่งเป็นราคาที่เป็นเป้าหมายราคา ที่จะลงมาทดสอบครับ แล้วก็ไปดูกันที่ยูโรดอลลาร์กันบ้างนะครับ ในทางเทคนิคแล้วตอนนี้ราคายังไม่หลุด demand ทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็มี การเด้งขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ายังไม่พ้นแนวรับก่อนหน้านี้ว่าแนวต้านในปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดว่าราคานะครับพุ่งขึ้น 1.079 ขึ้นไปตรงนี้นะ แล้วกลับมายืนได้เนี่ยนะ ราคาก็มีโอกาสที่จะพุ่งต่อได้นะครับ ทีนี้ต้องรอดูก่อนนะครับ ว่าตรงนี้ราคาจะผ่านหรือเปล่านะ ถ้ามาตรงนี้ราคาจะขึ้นได้นะ แต่ถ้า ราคาไม่ผ่านนะ ก็จะลงไปตามเดิมนะครับ ตามแนวโน้ม แนวรับจะอยู่ที่ 1.070 นะ จนถึง 1.0656 นะครับ โซนนี้ถ้าราคายังทำลายไม่ได้นะ ก็มีโอกาสที่ราคาจะเด้งตัวกลับขึ้นมาได้เหมือนเดิม มีโอกาสมากกว่านะครับ เดี๋ยวไปดูสกุลเงินปอนด์สักนิดนึงนะครับ สกุลปอนด์ตอนนี้ก็ทำคล้ายๆ pattern อยู่นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะในคราวที่แล้วนะครับก็คาดการณ์นะครับว่าอาจจะลงต่อได้ถ้าเกิดว่าหลุดแนวรับแต่ว่าเขาไม่หลุดนะ เพราะฉะนั้นเราดูกันก่อนนะครับว่าอันนี้ถ้าเป็น pattern triangle จริงๆเนี่ยนะฮะก็จะพุ่งขึ้นต่อได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะทีนี้โซนที่ราคาจะไปนะก็คิดว่าน่าจะไม่เกิน high ก่อนหน้านี้นะซึ่งเป็นโซน sideway กว้างๆตรงนี้ นะครับซึ่งอยู่ ที่ราคา 1.2781 นะครับ บริเวณนี้เลยนะ นี้ต้องดูก่อนนะแต่ถ้าเกิดว่าราคานะครับไม่สามารถที่จะขึ้นได้นะหลุด trend line ลงมานะครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้นะครับ เดี๋ยวดูเป้าหมายก่อนนะเป้าหมายก็ เอาเป็น low เดิมก่อนตรงนี้ก็ได้นะครับ low บริเวณแถวๆนี้นะก็คือ 1.251 นะ แต่ถ้าหลุดลงมาอีกนะหลุดลงมาอีกเลยนะก็ดูแถวแถวบริเวณ 1.232 นะครับตรงนี้นะก็เป็นโซนแนวรับถัดมาครับ ไปดูดอลลาร์เยนกันสักหน่อยนะครับในเช้านี้นะ คุณก็ค่าเงินแข็งค่านะครับสำหรับค่าเงินเยนนะก็ทำให้ ค่าเงิน UJ นะครับร่วงลงมานิดนึงแล้วนะ บริเวณที่จะทดสอบมีอยู่2แนวนะครับที่คาดว่าจะลงมานะครับก็คืออยู่บริเวณ 148.69 นะแล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คือ 147.9 นะครับ2โซนนี้นะครับเป็นโซนที่น่าสนใจที่เราจะเข้าออเดอร์ฝั่ง buy นะครับขึ้นไปหาเป้าหมายที่150นะประมาณ150ถ้าเกิดว่าราคายังทำ high ใหม่ไม่ได้นะไม่ทะลุกรอบนี้ราคาก็จะลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคทีนี้เราไปดูข่าวตามตารางกันสักนิดหนึ่งว่าสัปดาห์นี้นะครับเราควรจะระวังอะไรบ้างนะครับ เราก็จะเห็นวันหยุดค่อนข้างเยอะเนาะจะมีอีกทีนึงเลยนะครับก็คือวันอังคารนะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะ วันที่13ก็จะมีข่าว CPI นะครับประกาศ CPI ของอเมริกานะครับก็คาดว่าเงินเฟ้อจะลดลงนะครับอยู่ที่ 2.9% นะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับว่าตัวเลขจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะ ถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อนะครับลดลงแบบนี้นะเฟดอาจจะ ไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ได้นะเพราะว่าเป้าหมาย เขาเนี่ยนะครับ ยังมองเป้าอยู่ที่ 2% นะครับเงินเฟ้อ นะ ส่วนวันพุธนะครับก็จะมี CPI ของ GBP นะครับเงินเฟ้อก็คาดว่าจะขึ้นมาเล็กน้อยนะ ส่วนวันพฤหัสนะครับ ก็มีประกาศ GDP ของเงินปอนด์เหมือนกัน แล้วก็ สองทุ่มครึ่งนะครับ มี Retail Sale แล้วก็ยื่นว่างงานนะครับ ก็โฟกัส 2 ตัวเลขนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็รอติดตามได้เลยเนาะ แล้วก็วันที่ 16 นะวันศุกร์นะ ก็จะมี PPI ด้วยนะ อันนี้ก็ เป็นข่าวที่น่าติดตามนะครับ น่าสนใจนะ เพราะว่าอาจจะมี Impact กับในตลาดค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค สำหรับรายการสรุปข่าววันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ